นี่นี่มันมีมิเตอร์ของร้านบาร์เอามาใช้ เดี๋ยวคนมาทำยังบ่นเลยว่ามาต่อได้ไม่ถึงสิบวันเดี๋ยวก็ต้องรื้อออกครับ แต่ไม่แน่อาจจะเก็บไว้รดน้ำต้นไม้
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามห้าหนึ่ง ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีราชบุรี ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุม สถานีคลองตาคต สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ ขอขอบคุณค่ะ